วันนี้มาที่ Klong Nong Talay นะคะ หรือว่าจะเป็นคลองรูด ต้องใส่ถุงเท้าเล่นด้วย ไม่งั้นก็จะรูดลงไปนะคะ มันลื่นแม่ ก็จะมีแบบการพายเรือแคนูไปดูป่าต้นน้ำข้างในด้วยนะคะ เขาบอกว่าน้ำใสมาก นี่ขนาดน้ำยังใสเลย วิวสวยมาก กำลังพายเรือคานูไปดูป่าต้นน้ำนะคะ เขาบอกว่าป่าต้นน้ำน้ำเยอะมาก แล้วก็น้ำลึกด้วย ยี่สิบนาทีคนพายเป็น คนพายไม่เป็นก็หนึ่งชั่วโมงค่ะ ใช่ไหมคะอุ้ยน้ำลึกมากค่ะ น้ำลึกมากค่ะ เนอะ ก็ตอนตก ว่ายไหม จันว่ายน้ำไม่เป็นจันตายอยู่ตรงนี้แน่ จริง ไปไหนแล้วนี่ ขี่เราจะไปไหนนี่ ขากลับเราจะหลงป่า ไปได้ไหม นี่ขากลับเราก็ไปอย่างช้าๆ นี่ไงเราก็อยู่หลังเขื่อนเราก็ช้าๆมาช่วงนี้ก็ดีนะไม่มีคน ถ้าเกิดเรามาช่วงกลางวันอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เที่ยงหรือประมาณเนี้ยคนอาจจะเยอะก็ได้ ตอนนี้เรากำลังพายเรือกลับนะคะ นี่ระหว่างทางกล้วยไม้เพียบเลย ไกลๆก็กล้วยไม้เพียบ ตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งแล้วค่ะ เวลาหกโมงเย็นแล้วค่ะ บวกไปอีกสามสิบนาที บรรยากาศยามเย็นก็ฟินดีเหมือนกัน